ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดยก๊อกน้ำซันว่าขนาดใหม่หนึ่งนิ้วใหญ่ไหลแรง โฟมล้างหน้ามันป้องกันสิวด็อกเตอร์มนตรี
หมดอันแล้วโอเคเดี๋ยวก่อนอยู่เฉยๆนะ
อ่า
ต้องคลึงหน้าไขหัวนิดนึง
ใครหัว ดูดูอะไรอ่ะ
ดูเลือดออก
มี ไหนดูดิโอ้โห ไก่ไก่ขนล่วง
เอามามามา
มามาไปไป
อ่ากึบอ่า
ไปไปไป
ครบดัดปีนึงดัดปีนึง ไป
มันสู้ไม่ได้ อาจารย์สู้ไม่ได้อาจารย์ อาจารย์เหนื่อยใช่ไหม อาจารย์เราต้องส่งอีกตัวไปแล้ว
ส่งใครไปดีครับอาจารย์
งั้นต้องส่งไอ้ลิงไป
ต่อไป ต่อไป ใครที่คิดว่าแน่ <laughs> เจ้าลิง
อ๋อเฮ้ย
<laughs> ลิงมันแพ้กล้วย เพราะนั้นเจอที่ไหนมันซวยทุกที่ฮ่า เอ๊ะ ตึง อ่า ในที่สุดมันก็จะโดนเรา จิกมันจนตายอย่า โอ้ปูปูให้ตั้งนานตีช้าช้า แต่ก็เข้ากลางกระบาลเหมือนกันนะ ฮะคนต่อไป
อาจารย์
พอ
คงต้องถึงฝีมือ
อย่างนั้นต้องลุมมันเลย
ได้อาจารย์เฮ้ย ท่านพี่
มา ถ้าคิดว่าแน่
พี่ต้น
โว้ มาเฮ้ยอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยไม่น่าเชื่อสิพี่
ฮ่า เป็น
ทำไม
ขนาดเราสองคนยังทำอะไรมันไม่ได้
ไงล่ะ ฮ่า
มันเร็วปานกับสายฟ้าฟาด
ถ้ายังสงสัยอยู่เข้ามา
เฮ้ยไป
เฮ้ยยับ
ฮะ
เว้ยเฮ้ย
มันเร็วมาก
เว้ย เวลาบอกให้หยุดยากก็ต้องยากเข้าใจไหมอ่าเวลาบอกให้ยากไม่ยาก ตัดหนึ่งคะแนน ตัดหนึ่งคะแนน ตัด หนึ่งคะแนนโอเคปั๊บ ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เหรอ มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมเราต้องต้องต่อสู้
เออต้องต่อต่อสู้กันฮะ
แม่
ไปไปเซฟ สู้กันไป
อะไร อะไรอะไร
สู้
อะไร
อะไร
เขาเขาก็เล่นกันอยู่แกจะตะโกนทำไม ฮะ
ตะโกนเหมือนว่าใครเพิ่งเอาของมาให้
เหมือนกับว่าแบบว่าเดินได้ของอ่ะอะไร อะไร
เฮ้ย ไงต่อเฮ้ยจ้า เฮ้ย
อ้าว
ว้าว
อะไรอ่ะ ไม่ ไม่ไม่กี่ซ้อมยังได้เลยอ่ะ
ว้าว กลัว โอ้ยขนนกยุงลุกเลย โอ้โห
อุ้ยร้อน
เล่นอะไรของมึงเนี่ย อะไรอ่ะ
ฮะ ท่านพี่ ศิษย์น้อง
เดี๋ยวให้มันเล่นจบก่อน
แล้วแล้วให้แล้วให้คนขี้กลัวเล่นอันนี้ดู ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เอาละ เฮ้ยปั๊บ
อะไร เขาเปลี่ยน
เออ
เฮ้ย ศิษย์น้อง ท่าทางมันจะสู้เราไม่ได้แล้วล่ะ มันต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแน่เลย นี่บ้าอีกใบ้แล้วนะ จะทำอะไรหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้น มาเลย
มาสิ เฮ้ย
เออจับ ใส่ไปเอปอเอารอมันเขียนกว่าจะเสร็จ เออมันเขียนทีละตัว มันเขียนทีละตัว
ตีเขาแรงตีตีตีอ่ะ
เกี่ยวอะไรด้วย
ไอ้หลังเลนทำไมมึงไม่เขียนมาจากบ้าน
มัน มันเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
เออฮะ ถ้าจะบอกให้ว่าเฮ้ย
เฮ้ย แกจะทำอะไร
ถ้าไม่เอาคัมภีร์อีกครึ่งหนึ่งมา คนนี้ตาย
เฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
นี่อะไร
น้องก็ถามว่านี่อะไรเนี่ย
อะไรวะ อะไรนะ
อันนั้นอะไรที่ที่ที่จับไว้เนี่ยคือคืออะไรกับเขา
อืม
จะชี้เขาหรือยังไง
ไม่เกี่ยวกับการเมือง
อ๋ออ๋อ
โอ้โหยังไงวะ เอาไงให้เป็น
อย่า
งงไม่รู้จะทำตัวไงให้เป็นกลาง
ไม่ได้ ไม่
ไม่ได้อันนี้มันเกี่ยวกับการเมืองหมดเลย
ไม่ได้เป็น ไม่ได้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพยายามจะบอกว่าเลขอะไร
ไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้ ไอ้อย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้
เออ นี่แหละ
อย่างนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง
มันก็จะเกี่ยวกับการเมือง
เกือบเกือบโดนไอ้กกตมันจะเล่นเราแล้วอะ กกตอย่ามายุ่งนะ
ไหนอะชูชูยังไง
ไอ้กกตอะ
กกตแปลว่าอะไร
กเตีย ไปครับ
ไอ้ไอ้นี่ก็อบต
อบตอะไร
อบตคือ
อ้อยบัตร
เฮ้ยเจ้า อย่าเข้ามา
ช่วยด้วย
ไม่งั้นนางนี่ตายถ้าไม่เอาคัมภีร์อีกครึ่งหนึ่งมาให้ฉัน
แพนด้าทำไงดี
เขาต้องการคัมภีร์ใช่ไหม
ถูก
แม่พระเอกจริง
เอาไป
พระเอกว่ะ
ทำไมทำไมง่ายอ่ะ
เอาไปเลย
อ้าวอะไรวะ
และอีกครึ่งอีกครึ่งท่านอยู่ไหนปล่อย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 มาปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาให้แล้ว อีกครึ่งท่านอยู่ไหน
อีกครึ่งหนึ่งของเจ้าอ่ะอยู่ไหน
นี่ของข้าเนี่ยปกของข้า บ้า บ้าหรือเปล่า
อันเนี้ยอันเนี้ยของเขา
นี่ผมเพิ่งส่งให้คุณไปเนี่ยหน้าปกเนี่ยของผมถามคุณฝรั่งดูก็ได้
อะไรก็นี่ไงเขียนเด็กชายนาคอน
ของคุณน่ะอยู่ไหน
ของของเขา
เนี่ยเล่นแล้วไม่ห่วงของ
อ้าว
อ้าว
อ้าวก็คุณอยากได้ครึ่งของเขาไหมเหรอ
เจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร
แล้วครึ่งของคุณอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามทีละคน
เออ
ฮะ
เจ้าเจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร
ไม่เอาไอ้ไอ้คนนี้ไม่เอาไม่ไม่ให้ถามเอาคนอื่นคนอื่น
ถามถามเดียว
เจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร
โอ้ย
จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
ไม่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 ดังไม่ดังเอาไม่ไม่ดังไม่ดังเอาไอ้ ฮะ
เอาใหม่
จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
ไม่ไม่ดี
เจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร
เออ จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
เจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร
เออ
เจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร
จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
โอ้ยไม่ได้เลยผลครับหมายเลขสามของเราก็คือ กิโยติน
ไกลแล้วไกลแล้ว